สบายดีพี่น้องมาพบกับซองฮาคือเก่าหนาบ้านบ้านพี่น้อง เจ๊เกาเหลาพี่น้องมื้อนี้ฮู้บ่เฮาไปไสคือมาป่ามาดงแท้พี่น้อง เอาสีมาเดือน ละบ่าวพี่น้อง เพิ่นแบบว่าอาศัยอยู่กับเมียเพิ่นน่ะสองคนพี่น้องเพิ่นขาดแคลนแห้งอะไรได้พี่น้อง เฮาสิไปให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่าเพิ่น อ้าวเฮามามาพ่อ ผู้สาวน้อยว่าแต่แย่ไข่มดแดงพี่น้อง ได้หลายบ่แย่ไข่มดแดงนะ ใส่มาเบิ่งดูค่ะ เด้พี่น้องป่ามาในป่าเลยเด้พี่น้อง ทางเขาเพื่อนป่าเพิ่นทางเขาเพื่อนเพิ่นก็มีป่านะพี่น้อง เออไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยนี่นี่ อาศัยเบิ่งทางเขาเพื่อนเพิ่น มืดมืดพี่น้อง ไปน้ำป่าพี่น้องเขาขี่รถจักรมาได้พี่น้อง ถ่ายไปให้อัน พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งนะคะเลยพี่น้อง เสียงรถจักรกับสีดังเนี่ยเด้อพี่น้อง ไปตามป่าพี่น้องมื้อนี้ ให้เบิ่งธรรมศาสตร์บ้านเฮานำ แถวนี้สิมีแต่ป่าไข่มดแดงพี่น้องหรือว่า ป่าผักติ้วเลยพี่น้องหลายหลายพี่น้องเลย นี่พี่น้องเขามาหอนเลยพอดีพี่น้องเสียนเฮือนเพิ่นดอกพี่น้อง เฮือนอัน เสี่ยวเจ้าฮันเดอร์ละบ่าว บ่าวเนี่ยเขาก็ลืมสื่อเรา ที่เราอยู่เมืองนอกหั้นนะเขาก็ลืมสื่อเราเลยเขาสิมารีวิวให้ระบ่าวเบิ่งเฮือนเสี่ยวเด้อระบ่าวเด้อ เบิ่งว่าความลำบากเพิ่นนะ ลำบากแห้งเลยพี่น้อง อยู่กันสองเถาพี่น้องเลยสองผัวเมีย ลูกก็มีอยู่พี่น้องลูกเพิ่นก็มีแต่แปลว่า เขาเจ้าก็ อยู่คนละหม่องพี่น้องอยู่ใกล้กันหั้นนะพี่น้อง แบบว่าคือแบบว่าอยู่ขั้นเป็นอยู่ไทยก็คือว่าประมาณปากใต้เลยพี่น้อง อยู่ใกล้กันพี่น้อง สองยายเถาสองตาเถาพี่น้องอยู่น้ำกันเนี่ย รีวิวเพื่อนเพิ่นพี่น้อง แต่บ่แม่นว่าเฮาสิมารีวิวอัน คอหรือว่าอิหยังก็ได้ ถ้าผู้ใดมีใจเมตเมตตาอยากซอยเพิ่นก็ ซอยเพิ่นได้เด้อพี่น้อง ที่เฮาเปิดช่อง YouTube มากะเฮาก็อยากซอยเหลือคนที่เพิ่นด้อยโอกาส แต่เพิ่นก็บ่มีอะไรพี่น้อง ผู้ใดก็หาคือกันหั่นแหละพี่น้องบ่แม่นว่าคอได้ ผู้ใดก็หาผู้ใดก็อยากได้คือกันเบิดแต่แบบว่า โอกาสมันบ่คือกันพี่น้อง เพื่อสิได้มากะ ใส่จ่ายกันพ่อแต่ใส่จ่ายในครอบครัวเลยพี่น้อง อย่าใส่เบิ่งไม่เฒ่า
สวัสดี
นี่สิเป็นเมียของเพิ่นพอเฒ่าไปใส่
เพิ่นบ่อยู่ไป
บ่อยู่
ไปเฮือนเขา
เออเฮาว่าสิมาอั่นถ่ายไปให้เสี่ยวเพิ่นเบิ่ง
ตายไปโดดแล้ว
วิธีในเฮือนในเฮือนเพิ่นพี่น้องเด้ เพิ่นก็อยู่แบบธรรมชาติเลยพี่น้อง ขาดแคลนทางบ่มีไฟฟ้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
ยังก็บ่มีแหล้ว
รถสิขี่ก็บ่มีพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาอัน
ยังก็บ่มี
อยากมาขอหยังได้แต่ถ้าผู้ใดที่แบบว่ามีใจอยากซอยเฮาก็ติดจากซอยเพิ่นนะพี่น้องหรือว่าคนที่ว่าเพิ่นมีใจอยากซอยก็ ติดต่อเฮามาได้เด้อพี่น้องเด้อเฮาสิมาซอยเหลือเพิ่นอลีเฮาก็อยากซอยอลีได้พี่น้อง แต่เฮาน่ะก็ บ่มีพี่น้องเฮาน่ะ มีแต่ทึนบ่หลายพี่น้องเฮาน่ะ เฮาสิเป็นสะพานบุญซอยให้ ผู้ใดสิว่าเฮาขอทานก็อย่าเด้อพี่น้อง คันนี้เฮาได้ซอยเหลือคนที่เฮาอะอยากซอยนะพี่น้อง เขาสิว่าขอทานมาให้อันพี่น้องก็แล้วแต่พี่น้อง แค่แน่ว่าสร้างใส่เบิ่งชีวิตครอบครัวเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ลำบาก ขึ้นมาเท่ามียาย ไฟฟ้าก็บ่มีพี่น้อง นี่
อันที่เรื่องมันมันหยะจ้ะ จะไปสั่งมันมันหยะอยู่นะ
เด้มองนอนเพิ่นพี่น้อง
มันหยะยังก็บ่มีนะอายเพิ่นนี่
นี่พี่น้องเอ้ย
อืม อายเพิ่น
บ่อายเลยเนาะเฮาบ่มีก็คือบ่มีก็บอกพี่น้องไว้เลยแหละว่าเฮาบ่มีเนาะ เฮาก็เออ อยากมาซอยเหลือเพิ่นพี่น้อง
ดีแน่
ให้เพิ่นพ่อได้เพิ่นมีอัน
อืม
มีไฟฟ้าได้ใส่น้ำหมูนะพี่น้อง
อืม ยังก็บ่มี
เขาวสิกินกะหน้ากะบ่คือเฒ่าเลยพี่น้องบ่มีแห้งเห็ดนะ
อืมเข้ากับ หน้าก็หน้าบ่แม่นหน้าตัวเองซ้ำ
หน้ากับหน้าพี่น้องเนาะ
อืมหน้าเพิ่น
อีหยังกับบ่มีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากซอยเพิ่นก็ติดต่อเฮาในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าเฮาอย่าว่าเฮาอันมาขอทานหรือว่าหยังก็อย่าเด้อพี่น้อง <laughs> เฮาอยากซอยเพิ่นเด้อ เฮามีโอกาสแล้วเฮาก็เลยอยาก เฮาเฮ็ด YouTube แล้วเฮาก็เลยแบบว่า อยากซอยเพิ่นพี่น้อง แต่ความเฮาตั้งใจคือคือแน่นี่แหละ ถ้ามีโอกาสเฮาเฮ็ด YouTube เฮาก็สิได้ซอยเหลือคนที่เพิ่นแบบว่าบ่มีหั้นนะพี่น้อง
อืม
นี่เด้อ ลุงมันพอเท้ามาเลย
อืม
มาสบายดีให้เสี่ยวเบิ่งดูว่า
<laughs> สบายดี
เสี่ยวลำบากสำใด <laughs> ย่างไปใส่กันย่างจนแขววองพี่น้อง
ย่างเลยจนแขวก็บ่มีเลย
แขวจนบ่มีเลยพี่น้องเลย
อืม
แก้วสิรอดกินเบิดเลยนะ
อืม โทรศัพท์ก็แตกเพ่เพิ่นเอาให้หมู่เอาให้
หมูหายแล้วพี่น้องเพิ่นพอได้ใส่
โทรศัพท์กับโทรศัพท์ห่วยๆ
อืม
สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีเพิ่นแน่
สบายดีพี่น้อง
นั่งลงนี่ติ อืมสูบแต่ยาทะเลเสียวให้ เสียวให้สูบยานั่งดีๆนี่
อืม ให้เสียเบิ่งหน้าใกล้ๆเนี่ย
<laughs>
หน้าสัดๆเนาะ
เสียว่า
เออเสียวเอ้ยสิ ออกเสียวนะไหม
เสียเว้ย
สูบ
มาเหาะ
นี่แหละ
ดีมาก
เลยได้
กูมาฮอดเฮือนเลยสภาพกูกันนี่นี่
เห็น เห็นเหรอเอาเราโทรมาเราเปิดวิดีโออยู่
เปิดอยู่
เฮ้ย
เนี่ยเราก็เห็นอยู่นะ
อ่า
บ่แม่นว่าอัน
เพื่อว่าน้ำเปื่อยสองถุงหิบเมื่อไว้ไว้ ไอ้ดื้อด้านะ เออเห็นได้มันเปื่อยเนาะเพื่อที่แป้งโทรศัพท์แล้วเพื่อที่เข้านั่นเข้านี่
อ่า
โทรศัพท์ก็โทรศัพท์หมู่ให้เนาะเอามาแปลงก็เบิดหาร้อย
อืม
มาแปลงนะ
แปลงเอาอีกไปแปลงอยู่ปากซอง
มาแปลงนี่
อยากมีเนาะเฮาก็อยากได้นะ
มันก้อนแบตมันนั่นดิมันเข้าเดียวเบิดเบิดเบิด
ได้หยังก็บ่ได้อันนั้นมันบ่มีจะเฮ็ดได้
บางในห้องครัวก็ดี
เดี๋ยวห้องครัวเพิ่น
อยากอายเลยบ่อยากให้เอาขึ้นมาทำอยากอายจังกะ
เออเบิ่งได้ในนั่นแหละฮะ
ไผก็เคยถูกเคยยากมาหั่นแหละเนาะไผก็ได้ไผสีแบบว่า
เออ โอ้แสนถูกแล้วเศร้าสามสิบ
พี่น้องก็พี่น้องก็ฮู้อยู่เนาะว่าพี่น้องก็ไผก็เคยถูกเคยจนมาหั่นแหละพี่น้อง
สามสิบกว่าปีเลย เออ มึงพาไม่เฮียช่องก็จน
เฮาเฮาจังอยากให้พี่น้องฮู้ว่าเออความถูกมันเป็นอะไรไผก็ไผก็คือสิฮู้อะนะพี่น้อง
กินนี่กับพ้น
เฮา
มึง
กิน
น่ะก็เคยผ่านมาแหละพี่น้อง
พาไม่เฮีย
ลมเอาไปเลย
เฮาน่ะก็เพื่อสิได้สิดีเนี่ยไปทำงานกรุงเทพเป็นสิบ ยี่สิบปีอยู่ได้พี่น้อง เฮาจังได้มาอยู่บ้านนะเพื่อสิแบบว่าบ่ได้ดีดอกมีแต่แบบว่าพอได้กินได้ใช้นะพี่น้องที่แบบว่า อันมีชีวิตที่แบบว่าดีขึ้นแต่แต่แต่ก่อนเนาะแต่เขายังน้อยก็ลำบากคือกันนั่นแหละค่ะ
บึง พาไม่เฮียช่องจุดสอด
เที่ยงก็ลมเอาไปกินนี่
เฮือนเฮือนเสี่ยว
บอกเที่ยวในเฮือนก็ ลมเอาไปกินนี่มืดหลัง
เมื่อกี้นี่ก็ลงมาไปนะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปรีวิวเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่งนำ
เออ
อันสองคนนี้มาพอกันได้เลยเนาะเอาสิถามยายกับมัน มันกับพ่อเฒ่านะเป็นพ่อกันได้แน่ใดยายนี่อยู่ไสก็ยาย
อยู่ปากเซ่
เจ้าน่ะอยู่ปักเซ่พ่อเฒ่า
อยู่ปากเซ่พุ่นพุ่ง
อยู่สวรรค์บ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยอยู่สวรรค์
เป็นคนสวรรค์แม่เฒ่าเป็นคนปักเซ่พี่น้อง
อ่า อ่า
พ่อเฒ่าเป็นคนสวรรค์เพิ่นมาพบหลักกันก็เลยหนีมาอยู่พี่อยู่บ้านนอกพี่น้อง
อ่า มาอยู่บ้านนอกหลายปีแล้วถ้าสามสามสิบกว่าปีแล้ว
อยู่นอกเลย
เฮ็ดหยังซะในแต่ละมื้อนะ
เฮ็ดหยัง
หากบหาเขียดไปแล้ว
หากี่ส้มกี่ซี่ขายแล้วพอได้เงินซื้อปลาแดก
หา หาขี้ส้มขี้ซี่ขาย
อ่าอาชีพหลักๆเพิ่นน่ะก็
แป้งนัวกิน
อันขุดกบแล้วก็หาเขียดพี่น้องขายเฮาน่ะสิซื้อน้ำเพิ่นประจำอยู่ยามยามยาม
อ่า ยาม เออ
ยามอันนั้นเนาะยามใส่เบ็ดนะ
ยาม
ยามใส่เบ็ดเลย
ยามใส่เบ็ดเพิ่นก็ซื้อแต่
ยามใส่เบ็ดนะพี่น้องได้กบหลายหลายพี่น้อง
อืม
ผู้ใดอันเอฟ
ขายก็พอได้
ซี ผู้ใดอยากกินกบก็ เคยกินกบบอกมันได้พี่น้อง เฮาใส่เพิ่นไปหาให้
อ่า
<laughs> ยามยามนาพี่น้องได้หลายดีได้เราได้หลาย
ยามนี้ก็ไปหาเยื่องแหล้วก็พอได้ นั่น
หาอย่างเขียนหน่อยวะ
ซื้อเขียดน้อยพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวกิน
เขียดหน่อยเขียดยังแหละ
อืมเนี่ยนั่นแหละเลี้ยงชีพไปพี่น้องเอ้ย
หามื้อนี้กินมื้อนี้บ่แม่นว่าสิหามื้อนี้ได้กินมื้ออื่น
พอเฮาบ่มีอันนั้นนะเฮาบ่มีทุน
อ่าเฮาบ่มีต้น
ต้นทุน
ต้นทุน หามื้อนี้ก็ใช้มื้อนี้
แม่นนั่นแหละ
หาก็ได้ขายดำสี่ซ่าห้าสิบพันนี่แหละ
คะแนนได้มาพูดแม่ง
ดำสิบดำเช้า
บ่ได้นั่นน่ะ
มันบ่ได้
บ่ได้
บ้านเฮาน่ะเดี๋ยวนี้บ่ได้พี่น้อง
มันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เขียดกันเท่าใด
ว่าว่าจากใจจริงก็บ่ได้อีหลีพี่
อืม
บ่ได้
น้องเอ้ย
บ่ได้
บ่ได้
ได้มือเศร้าพันบ่
มื้อเช้าพันก็สูงแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
เศร้าพันหนึ่งแต่ว่าสูงเลย
ช่วงนี้มันก็หายาก
ตะกี้เขาได้หลายมันก็ได้อยู่เนาะนี่นี่บ่ยังเต็กแล้วสิบพันยังบ่ได้
อืม คือกูมื้อนี่กี่ซี่หาสิย่อยก็ยังบ่มี
มันอึดเนาะ
มันอึดแหละเดี๋ยวนี้มันยามช่วงยามพ้นบัดพอได้
ผมว่าก็อึดด้วย
มันกบเขียดก็พอได้นะ
อืม เด้พี่น้อง รอบๆเพื่อนเพิ่นน่ะเด้พี่น้องเฮาสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง เฮาสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้อันนี้เพิ่นว่าล่มเฮาก็เอาไปวะ เฮาก็ เฮาก็เฮ็ดใหม่พี่น้อง
ล้มยกหลังคาไปฮะก็
เพิ่นเฮาก็แอบใหม่เด้นี่
เอาสังกะสีเก่าแล้วมาใส่มาใส่แล้วมันก็หัวไปเข้ากันอยู่
เพิ่นก็ บ่มีนะพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮาเดี๋ยวสิว่าแต่ว่าคำบ่มีบ่มีก็คือบ่มีอะไรเห็นนะพี่น้องเด้ ขาดแคลนเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเพิ่นน่ะไผผ้าก็บ่มี ห้องน้ำก็บ่มีพี่น้อง อัน อิหยัง มีแต่แบบว่ากอกอะไรพี่น้องกอกที่สูบน้ำเอานะแบบว่าบ่ได้ใส่ได้น้ำหมูได้เพราะว่าเพิ่นบ่มีไฟได้พี่น้องก็สิใส่เดืองเอาแหละถ้าพี่น้องกัน เอฟ ซี คนใดที่แบบว่าเพิ่นรู้จัก แบบว่าเพิ่นก็สิฮู้จักพี่น้องพี่น้องว่าเฮาใส่กอกสูบเอา อันนั้นใส่อัน ห้องน้ำเพิ่นกับผู้เด้อพี่น้องป่าพี่น้อง เวลาอยากเข้าเด้ แล่นไปป่าเขา
เล่นเข้าป่าแล้ว
ขอขอโทษน้ำเด้อพี่น้องแล่นเข้าป่าพุ่นนะพี่น้องเวลาคนมามาพ่อกับป๊บบ่
โอ้ยอาย
<laughs> อยากอายเขาเจ้าพี่น้อง
โอ้
เออ ป๊บพี่น้องเอ้ย นี่เด้สองตายาย
คนมาเห็นกับโป๊บแล้วอาย
อยากอายเพิ่นว่า
อืม
เวลา นั่งนั่งอยู่ดีๆผัดมีคนมาพ่อบ่
อ่า
เด็กสองคนเพิ่นพี่น้อง เฮาก็สิมาอยู่นี่แหละเฮาก็ได้ <laughs> สองตายาย อยู่นำกันหักแพงกันนะอยู่นำกันมาจากปีเลย
โอ้ยสามสี่สิบปีแล้วแหละ
สามสี่สิบปีเสีย
สี่สิบปีแล้ว
อ่า
แต่
สี่สิบ
แต่ยายเพิ่นก็เคยแต่งงานเนาะ
เคยผ่านมาแต่งงาน
เคยผ่านมาเลยกะเพิ่นไม่อยู่กับพ่อเฒ่านี่นะเพิ่นบ่ได้มีลูกนะบ่ได้มีลูกแค่คนบ่
บ่บ่มี
อืม
เออเพิ่นมีเพิ่นบ่มีพี่น้องเพิ่นบ่มีลูก ก็เลยแบบว่าก็มักหาพี่น้องก็เลยหนีมาอยู่อยู่หมู่บ้านเฮาเลยพี่น้องบ่ได้ไกลจากจากเพื่อนเฮาหาได้ดอก
อืม
อยู่หมู่บ้านเดียวกับเฮานี่แหละ เพราะว่าอันเพิ่นจะอยู่พี่พี่น้องอยู่ในป่าเพราะว่าดินในบ้านเพิ่นก็บ่มีหั้นนะพี่น้องมามาอาศัยอยู่ในดินนาน้องสาวเนาะ
เออดีนะ
ดินนาของน้องสาวพี่น้องก็เลยแบบว่า ก็เวลาเขาถ่ายก็สิบ่ค่อยเห็นเท่าใดเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเด้พี่น้อง
อืม
เพิ่นอยู่ใกล้หมู่หั้นนะในหม่องเพิ่นอยู่มีเฮือนจากหลังสองสามหลังเนาะ
ไอ้หมู่และ ต้องกำลังเรียนกันไป
สองสามหลังเรียนกันไปพี่น้อง
ตามหลัง
แต่เฮาน่ะอีต้นเพิ่นน่ะลีได้เพราะว่า อันพี่น้องก็สิอีต้นคือบ่ซอยเฮาก็บ่มีคือกัน <laughs> เฮาน่ะก็มีอยู่แต่ว่าบ่หลายนะพี่น้องแปลว่า เฮาก็ซอยได้บางอย่างที่เฮาซอยได้เฮาก็ซอย แบบว่า บางอย่างเฮาซอยได้เพิ่นเฮาก็ซอยนะพี่น้องเฮาก็บ่มีมีกำลังสิซอยเพิ่นได้หลายหั้นนะพี่น้อง อีต้นเพิ่นที่ว่าบ่มีห้องน้ำก็บ่มีเนาะ ไฟฟ้าก็บ่มี อันกลางคืนมาได้กินข้าวนี่ต้องกิน
ห้อง
กินแต่เว้นแล้ว
นี้ใส่โคม
ใส่ใส่โคมบ่ข้าวอยู่เดียวนี้ยังมีโคมเนาะ
ดีโคม
ยังบ่ได้ใส่ตะเกียงบ่ได้
ใส่ตะเกียงกินแต่เว้นเอา
อ่าใส่โคม
กินตะเวนเอา
เออแล้วแต่เว้นของมื้อเดี๋ยวบ่ได้กินข้าว
กินแต่เว้นเอา
เอออันนี้กินแล้วบ่นี่ยัง
กินดิดิ
กินแล้วเอากินแล้วแหละ กินข้าวแล้วนะเฮากะเฮ็ด YouTube มากอะเพื่ออยากมาซอยเรือเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยากซอยเรือแถวแถวอันบ้านเฮาหรือว่าบ้านใดก็ดีแหละเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้าผู้ใดเมตตาเฮาเมตตาเพิ่นก็อยากซอยเพิ่นก็เฮาก็สิมาซอยเพิ่นพี่น้อง ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาสิไปเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
อันนี้ ไปดี